แม่แม่คะเกิดเรื่องใหญ่แล้วค่ะคือตอนนี้อ่ะพี่น้อยเขาเอาเงินสดในบ้านเราไปหมดเลยค่ะแล้วสมุดบัญชีก็ไม่เหลืออยู่เลยแถมของในตู้เซฟอ่ะก็ไม่มีอะไรเหลือเลยค่ะแม่พี่น้อยเขาไปหมดแล้วค่ะ
ไม้ทำไมไม้ถึงพูดแบบนี้ตาน็อตอ่ะจะกล้าทำแบบนี้ได้ยังไงหรือว่า ตาน็อตจะมีเรื่องด่วนอะไรที่ใช้เงิน
มายว่าไม่น่าใช่แค่นั้นนะคะถ้าเกิดเขาจำเป็นต้องใช้เงินจริงๆอ่ะเขาก็ควรจะมาบอกเราสิคะแต่นี่พี่น็อตเขาไม่ได้เอาไปแค่เงินอย่างเดียวนะคะแม่ เมื่อกี้นี้มายลองโทรไปหาที่ทำงานเขา หัวหน้าเขาบอกว่าเขาลาออกไปตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วแล้วค่ะแล้วแล้วเขาก็ลาออกไปพร้อมกับผู้หญิงคนนึงด้วยอ่ะมายว่า เขาต้องไปแล้วแน่ๆเลยค่ะแม่ แม่คะ ทำยังไงดีอะคะถ้าเกิดทางโรงเรียนอนุบาลลูกไม่โทรมาบอกมายว่าพี่น็อตเขาไม่จ่ายค่าเทอมลูกให้มายอะมายไม่รู้เรื่องเลยนะคะเนี่ยทำยังไงดีอะคะแม่ตอนนี้มายไม่มีเงินติดตัวเลยค่ะ
โอ๊ย อะไรกันเนี่ยฉันเพิ่งให้เงินตาน็อตไปสองหมื่นไปจ่ายค่าเทอมให้หลานเมื่อสองวันก่อน ฉันไม่คิดเลยนะว่าตาน็อตมันจะกล้าหลอกเอาเงินแม้กระทั่งค่าเทอมของลูกตัวเองไป มายเดี๋ยวแม่จะโอนเงินให้มายไปสองหมื่นมายรีบไปจ่ายเงินค่าเทอมให้ลูกก่อนนะเรื่องเนี้ยเดี๋ยวแม่จะจัดการเองถ้าตาน็อตมันทำแบบนี้จริงแม่ไม่ปล่อยตาน็อตไว้แน่
แม่คะ มายว่าพี่น็อตต้องหนีไปกับผู้หญิงแล้วแน่ๆเลยอะค่ะ แล้วแบบนี้มายจะทำยังไงดีล่ะคะ
มายมายไม่ต้องห่วงนะลูกในเมื่อมายแต่งงานเข้ามาอยู่ในบ้านนี้แล้วมายก็คือคนในครอบครัวของแม่ถ้าตาน็อตทำผิดจริง ในฐานะที่แม่เป็นแม่ของตาน็อตแม่จะให้ความยุติธรรมกับมาย แม่ว่าตอนเนี้ยมายรีบไปรับลูกที่โรงเรียนก่อนเถอะเดี๋ยวแม่จะจัดการตรงนี้เอง
ค่ะแม่ ขอบคุณแม่มากๆเลยนะคะที่ดีกับมายขนาดนี้ งั้นมายรีบไปรับลูกก่อนนะคะ
แป๊บนึงนะ
ฮัลโหลตาน็อต ตอนนี้แกอยู่ไหนลูก
ผมออกมาทำงานที่ต่างจังหวัดนะครับแม่ ผมคง ไม่สะดวกกลับไปตอนนี้ถ้าแม่มีเรื่องอะไรก็คุยผ่านโทรศัพท์นี่แหละครับ
แม่จะคุยกับแกเรื่องเงินชดเชยที่ดินน่ะลูก
แม่ครับ เรื่องเงินค่าชดเชยเนี่ยแม่คาดว่าจะได้เท่าไหร่ครับ
แม่คาดว่าน่าจะได้อยู่ประมาณสองล้านบาทพร้อมบ้านเล็กๆอีกหนึ่งหลัง แต่เรื่องอื่นๆน่ะรอแกกลับมาดูเองนะ
โอเคครับแม่เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะรีบกลับไปครับ แค่นี้นะครับ ที่รัก คุณได้ยินแล้วใช่ไหม เรื่องเงินชดเชยทั้งหมดอ่ะผมจะรีบจัดการและเอามาเป็นของเราให้หมด แล้วเราค่อยแต่งงานกันนะครับ
แหม นี่คุณพูดปากหวานเอาใจฉันขนาดเนี้ยจะให้ฉันเชื่อใจคุณได้เหรอคะ
เชื่อใจได้สิคะ ผมน่ะไว้ใจได้ที่สุดแล้ว ไป เราไปหาเที่ยวเล่นกันดีกว่าเนาะ
ค่ะ
โอ๊ย แม่ แม่ทำบ้าอะไรของแม่เนี่ยมาตบหน้าผมทำไม
แกดูสิว่าแกทำเรื่องอะไรไว้บ้างฉันตบแกแค่เนี้ยมันถือว่าเบาไปแล้ว แกพูดออกมาสิว่าแกเอาเงินขายบ้านหลังนั้นไปให้ผู้หญิงคนนั้นใช่ไหมและตอนเนี้ยแกอยู่กับผู้หญิงคนนั้นใช่ไหมน็อต
ในเมื่อแม่รู้ความจริงหมดแล้ว ผมก็คงไม่มีอะไรปิดบังแม่อีกต่อไป ใช่ครับ ผมอยู่กับตองเพราะผมอยู่กับมายไม่ได้อีกแล้ว
แกไม่อยากอยู่และแกทำไมถึงไม่พูดตรงๆว่าจะหย่ากับมายไปแต่แกเอาเงินในบ้านเนี่ยออกไปทำไมแถมแกยังเอาเงินค่าเทอมลูกไปอีก
แม่ครับผมยังไม่ได้คิดถึงขั้นนั้นเลยนะครับ และอีกอย่างหนึ่งอะถ้าผมหย่ากับมายผมก็ต้องแบ่งทรัพย์สินให้มายครึ่งหนึ่ง
นี่ตาน็อตแกทำเรื่องเร็วขนาดนี้ก็ยังมีหน้ามาพูดเรื่องแบ่งสมบัติอีกเหรอ
แม่ครับ ผมว่าแม่อย่ามายุ่งเรื่องผมดีกว่าครับ ผมรู้ครับว่ามายรักลูกมากต่อให้มายโกรธขนาดไหนก็คงไม่ทำร้ายลูกหรอก
แกเงียบไปเลยนะแกไม่มีสิทธิ์มาพูดเรื่องแบบนี้แกรีบออกไปจากบ้านฉันซะและต่อไปเนี้ยแกไม่ใช่ลูกชายของฉันอีกแล้ว ไม้ลูก เดี๋ยวแม่จะช่วยไม้ทุกอย่างเองนะลูกแต่แม่มีเงื่อนไขอยู่อย่างหนึ่ง บ้านและเงินน่ะไม้ต้องเก็บไว้เพื่ออนาคตของลูกนะ และแม่จะไม่ยอมให้ไม้เสียใจไปมากกว่านี้อีก
ขอบคุณนะคะแม่ มายเองก็มีเรื่องจะขอเหมือนกันค่ะ มายขอสิทธิ์ในการเลี้ยงดูลูกให้มายแต่เพียงผู้เดียวนะคะแม่ ส่วนเรื่องทรัพย์สมบัติหรือทรัพย์สินอะไรอ่ะ มายไม่เอาก็ได้ค่ะ
ไม่ได้เด็ดขาดนะไมค์ไมค์ไม่ได้เป็นคนทำผิดตาน็อตต่างหากที่เป็นคนทำผิดเดี๋ยวเรื่องเนี้ยแม่จะคุยกับตาน็อตเองแต่ส่วนเรื่องงานน่ะมายไปทำงานให้สบายใจเลยนะลูกส่วนเรื่องลูกมายไม่ต้องเป็นห่วงนะลูกแม่จะช่วยมายเลี้ยงเองและมายอ่ะต้องคิดถึงลูกให้มากๆและห่วงอนาคตของลูกให้มากที่สุด แม่อยากให้มายเริ่มต้นชีวิตใหม่โดยที่ไม่ต้องกังวลอะไรเลยนะลูก
ขอบคุณมากเลยนะคะแม่ ขอบคุณจริงๆค่ะ มายสัญญานะคะ ว่ามายจะเลี้ยงลูกของมายให้ดีที่สุด มายจะไม่ให้เขาขาดความอบอุ่นเด็ดขาด ขอบคุณนะคะแม่ที่ดีกับมายขนาดนี้
มาย แม่ขอบใจไม่มากนะลูก แม่ไม่มีลูกอย่างตาน็อตอีกต่อไปแล้วสิ่งที่สำคัญที่สุดกับแม่คือหลานแม่คนเดียวเท่านั้น ตาน็อต ในเมื่อเรื่องมันเป็นแบบนี้แล้วแกก็ยอมหย่ากับมายซะมายมันจะได้ไม่ต้องเสียใจและทรมานอีก
ก็ได้ครับแม่ ผมยินดีอย่า แล้วก็ยกทรัพย์สินทั้งหมดให้มายเลยก็ได้ แต่ ผมต้องเอาลูกมาอยู่กับผม
ไม่ได้ ลูกต้องอยู่กับไม้เท่านั้น ไม้ไม่ยอมให้ลูกไปอยู่กับพี่หรอกไม้ไม่เอาอะไรเลยก็ได้ทรัพย์สินทั้งหมดอะพี่เอาไปเลยแต่ไม้ต้องการลูก
ได้หลังจากหย่าเสร็จแกก็เอาเงินชดเชยไปให้หมดเลย
แม่มั่นใจเลยครับว่าแม่จะให้ผมจริงๆ
แกวางใจได้เลยฉันสัญญาสุดท้ายยังไงแกก็เป็นลูกชายของฉันอยู่ดีฉันไม่ให้แกแล้วแล้วฉันจะเอาไปให้ใครล่ะ ตอนเนี้ย แกสองคนน่ะรีบไปหย่ากันได้แล้ว
ไปค่ะ พี่น็อต ตอนนี้เราก็หย่ากันเรียบร้อยแล้ว ทรัพย์สินทั้งหมด ที่เป็นของเรา มันจะกลายเป็นของมาย มายจะเก็บไว้ให้ลูกทุกอย่าง พี่จะไม่ได้อะไรติดตัวไปทั้งนั้น แล้วลูกก็ต้องอยู่กับมายด้วย พี่ฟังที่มายพูดชัดเจนนะ พี่ต้องทำตามที่มายบอกเพราะถ้าพี่ไม่ทำ เราได้เจอกันที่ศาลแน่
มาย เมื่อกี้มายพูดว่าไงนะ ไหนมายกับแม่บอกว่าจะให้เงินพี่ทุกอย่างไงแล้ว มายจะขอแค่ลูก มายคงไม่อยากมีปัญหากับพี่ที่นี่หรอกนะ
ที่มายพูดไปทั้งหมดเนี่ย มายก็แค่ต้องการหลอกพี่ไงเพื่อให้พี่หย่ากับมาย มายไม่ยอมโดนพี่หลอกอีกต่อไปแล้วพี่น็อต พี่ทำตัวพี่เอง พี่นอกใจมายไปมีผู้หญิงคนอื่นทิ้งมายกับลูกไว้พี่ไม่สนใจใยดีเราสองคนเลยด้วยซ้ำ เพราะฉะนั้นพี่ก็ไม่ควรได้อะไรติดตัวไปทั้งนั้น แล้วเรื่องนี้แม่ก็เห็นด้วยกับมาย มายขอพูดเป็นครั้งสุดท้ายถ้าพี่ไม่ทำตามที่มายบอก มายจะฟ้อง เรียกค่าเสียหายจากพี่ด้วย
นี่มาย มายวางแผนไว้หมดเลยเหรอ
ก็ใช่สิคะ พี่ทำตัวพี่เอง แม่คะ ถ้ามีอะไรจะคุยกับพี่น็อตเนี่ยก็เชิญตามสบายเลยนะคะมายขอไปรอที่รถก่อนค่ะ
ไม่ แม่ ไหนเงินชดเชยค่าบ้านนะครับเมื่อไหร่แม่จะให้ผมอะ
เงินชดเชยอย่างนั้นเหรอมันไม่เกี่ยวอะไรกับแกเลย
แม่ไหนแม่บอกแม่จะให้ผมอะผมต้องการเงินมากเลยนะครับแม่รู้ไหมตอนนี้ผมลำบากมากเลยอะ
ลำบากอย่างนั้นเหรอและตอนที่แกทำให้ไม่ลำบากอะแกเคยนึกถึงใครบ้างไหมเงินทั้งหมดอะฉันจะยกให้หลานฉันไม่ให้แกและแกออกไปจากชีวิตฉันกับหมายได้แหละต่อไปเนี้ยฉันไม่มีลูกแบบแกอีกต่อไปแล้ว
แม่แม่ แม่แม่จะทำแบบนี้กับผมไม่ได้นะแม่ โอ้ย หย่ามาแล้วเงินติดตัวก็ไม่มีบ้านก็ไม่มี จะทำไงวะเนี่ยอุ้ย
นี่มันอะไรของพี่ฮะแล้วไหนบอกว่าหย่ากันแล้วมันจะเหลือเงินไงถ้าเป็นอย่างเงี้ยฉันไม่เอาด้วยหรอกนะยากจนเนี้ยใครจะอยู่ก็อยู่ไปฉันไม่อยู่แล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนสิตอง ตอง โอ้ย ไม่มีอะไรติดตัวสักบาทบ้านก็ไม่มีเมียก็ทิ้ง
คนที่นอกใจภรรยาทำร้ายคนที่รักสมควรแล้วที่จะไม่เหลืออะไร